สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพยากรณ์ผู้ที่เกิดทั้งเจ็ดวันกันนะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรามาถึงผู้ที่เกิดวันอังคารแล้วค่ะ มาดูกันนะคะว่าผู้ที่เกิดวันอังคารในช่วง เดือนพฤศจิกายนนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างมาดามขออนุญาตผู้ที่เกิดวันอังคารทุกท่าน ขอเป็นตัวแทนเปิดไพ่แทนคุณ ไพ่รู้อะไรก็ขอให้ไพ่บอกออกมาว่าในช่วง เดือนพฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ผู้ที่เกิดวันอังคารจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ไพ่ใบแรกได้ไพ่อัศวินไม้เท้า ไพ่อัศวินไม้เท้าบอกถึง ผู้ที่เกิดวันอังคารในช่วง เดือนพฤศจิกายนการงานของคุณอาจจะมีเกณฑ์ของการที่จะต้องเดินทางอยู่ตลอดเวลานะ เป็นช่วงที่มีเรื่องเดินทางไปนู่นไปนี่อยู่ตลอดเวลา หรือเป็นเป็นช่วงของการที่เรียกว่าอาจจะมีการติดต่อเจรจาสื่อสาร หรือมีการพูดคุยตกลง เกี่ยวกับเรื่องงานนะคะ การงานเป็นช่วงของการที่เรียกว่าต้องกระตือรือร้นมากหน่อย ไม่ค่อยได้อยู่ติดที่ อาจจะต้องใช้ เอ่อเขาเรียกว่า ความรู้ความสามารถในด้านการพูด นะคะ ที่จะทำให้งานของคุณสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ต้องเหนื่อยมากหน่อยในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้ ไพ่ใบต่อมาชาริออต ชาริออตอยู่ติดกับอัศวินไม้เท้าบอกถึงการที่เรียกว่างานอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้น คนที่จะแก้ไขงานที่มันมีปัญหาได้ย่อมเป็นตัวคุณมากกว่า คุณจะเป็นคนที่ ถ้ามันเป็นการที่เรียกว่ามี การผิดพลาดเกิดขึ้นเฉพาะหน้า หรือปัญหาเกิดขึ้นเฉพาะหน้า คุณสามารถใช้คำพูดแก้ไขปัญหาได้เป็นอย่างดี หรือคุณอาจจะเป็นคนที่ตัดสินใจอะไรเกี่ยวกับเรื่องการ เอ่อ กับเรื่องปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน หรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องปัญหาชีวิตของตัวคุณ หรืออาจจะเป็นเรื่องปัญหาของผู้อื่น ที่แก้ไขไม่ได้แล้วคุณจะต้องยื่นมือเข้าไปช่วย หรืออาจที่จะต้อง มีคนมาขอความช่วยเหลือจากคุณ เพื่อให้ช่วยแก้ไขปัญหาต่างๆที่หรือช่วยสะสาง หรือช่วยตัดสินใจ หรือช่วย เอ่อ เขาเรียกว่า ช่วยออกความคิดเห็น ดังนั้นผู้ที่เกิดวันอังคารเองในช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี้ยค่อนข้างจะเหนื่อยสักหน่อยนะ แต่ก็ไม่ว่าจะเหนื่อยยังไงก็ตามคุณเป็นคนที่มี ความเก่งความสามารถ คุณสามารถเอาตัวรอดได้ แล้วก็แก้ไขปัญหาได้เป็นอย่างดี ไปต่อมาได้อัศวินเหรียญ อัศวินเหรียญในที่นี้เขาบอกว่าในช่วงของเดือนพฤศจิกายนเนี้ยสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคารบางคนอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองนะคะ อาจจะเรียกว่าการเงินดูมันนิ่ง มันดูสงบ มันดูที่จะแบบ ไม่ค่อยได้ เขาเรียกว่าอะไรนะ มันน่าจะดีกว่านี้ แต่มันกลับว่าอยู่กับที่ อยู่เท่า อยู่อย่างเดิม อยู่เท่าเดิม ในช่วงเดือนพฤศจิกายน ผู้ที่เกิดวันอังคารบางคนอาจจะมีปัญหาเรื่องการเงินค่อนข้างที่จะ เอ่อ มากพอสมควรนะคะ แต่ไม่ว่าจะมีปัญหาอย่างไรก็ตาม คุณแก้ไข คุณสามารถแก้ไขได้นะคะ เพียงแต่ว่าบางคนก็กำลังที่จะมองหาความมั่นคงให้กับชีวิตของตัวเองในด้าน ในด้านความเป็นอยู่ ในด้านเศรษฐกิจภายในครอบครัวของตัวคุณ ดังนั้นมาดูไพ่ใบต่อมา ไพ่ใบต่อมาได้ราชาถ้วย ราชาถ้วยบอกว่า ขอเวลาอีกสักนิดหนึ่ง การเงินของผู้ที่เกิดวันอังคารกำลังจะดีขึ้นแล้วนะ เพียงแต่ว่าต้องรอต้องใช้ความอดทน รอระยะเวลาอีกสักนิดหนึ่งมันถึงจะดีขึ้น ช่วงนี้มันยังดูมีอุปสรรคติดขัด มันยังไม่สามารถที่จะทำให้ดีไปกว่านี้ได้ ต้องใช้ความมานะอดทนสักหน่อย แล้วมันถึงจะค่อยคลี่คลายลงนะคะ ไพ่ใบต่อมาได้สามถ้วย สามถ้วยในที่นี้เขาบอกว่าในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ผู้ที่เกิดวันอังคารเองอาจจะมีเกณฑ์ของการที่ลงทุนร่วมหุ้นกับผู้อื่น หรืออาจจะเป็นช่วงที่เรียกว่าเฮฮาปาร์ตี้กับเพื่อนฝูงดูมีความสุขได้ ในบางคนก็อาจจะมีความสุขเฮฮาปาร์ตี้กับเพื่อนฝูงไป บางคนก็อาจจะมีเกณฑ์ของการลงทุนร่วมหุ้นกับคนที่เราไว้เนื้อเชื่อใจไว้วางใจได้ และเป็นการลงทุนร่วมหุ้นที่เรียกว่า เอ่อในแต่ละคนก็จะมีความรู้ความสามารถที่แตกต่างกันไปนะคะ แต่สามารถที่จะมาร่วมกันได้ ใบต่อมาได้ ราชินีเหรียญ ราชินีเหรียญบอกถึงการที่เรียกว่าถ้าเรามานะอดทนในการทำงาน หนักเอาเบาสู้ ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นพร้อมสู้พร้อมลุย การเงินของคุณจะดีขึ้นนะคะ จะดีขึ้นในช่วงกลางๆเดือนพฤศจิกายน ในช่วงต้นเดือนอาจจะดูยังยังรู้สึกสั่นคลอนอยู่ในเรื่องการเงิน แต่พอกลางๆเดือนแล้ว การเงินของคุณจะเริ่มดีมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นผู้ที่เกิดวันอังคารเองต้องมีความกระตือรือร้นในการทำงานนะ อาจจะไม่ค่อยได้อยู่กับที่สักเท่าไหร่ ต้องออกไปผจญภัยมากหน่อย มันถึงจะมีเงินได้เงินเป็นกอบเป็นกำได้ บางคนก็อาจจะมีเกณฑ์มีโชคลาภในช่วงกลางเดือนพฤศจิกายน ไพ่ใบต่อมาได้ไพ่ หนึ่งถ้วย หนึ่งถ้วยในที่นี้เขาบอกว่าในช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนไปแล้วเนี่ย ผู้ที่เกิดวันอังคารเองเนี่ย บางคนอาจจะมีโชคลาภก้อนโต บางคนอาจจะมีโชคลาภในการทำงานเกี่ยวกับด้านอสังหาริมทรัพย์ บางคนอาจจะมีโชคลาภจากการที่คุณไปแก้ไขปัญหาให้ผู้อื่น ทำให้คนอื่นมีความสุขตัวคุณเองก็มีความสุขไปด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นช่วงที่ กลางเดือนไปจะแฮปปี้มีความสุขเลยทีเดียว ถ้าบางคนนะต้องบอกก่อนนะ โชคลาภในแต่ละคนเนี่ยมันขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของแต่ละคน ไม่ใช่ว่าพอบอกได้โชคลาภก้อนโตโอ้โหทุ่มเต็มที่แต่วาสนาเราอาจจะไม่ถึงขั้นนั้นก็ได้ ไพ่ใบต่อมาได้ไพ่ ราชินีดาบ ราชินีดาบบอกถึงการที่เรียกว่าคุณต้องมีความขยันกระตือรือร้นบางคนได้โชคลาภเนี่ย คุณอาจจะไม่ได้โชคลาภเกี่ยวกับเรื่องลาภลอยที่เป็นเงินทอง แต่คุณอาจจะได้โชคลาภเกี่ยวกับด้านการงานก็ได้สำหรับบางคนได้โชคลาภด้านการงานทำให้คุณได้ได้งานที่มันจ็อบใหญ่ๆ หรือมีโอกาสที่จะได้เออเขาเรียกอะไรได้โบนัส หรือว่าได้เงิน ได้เงินค่าตอบแทนใดๆก็ตามขึ้นอยู่กับงานของแต่ละคน บางคนก็อาจที่จะทำงานที่เอ่อ งานที่เกี่ยวกับเรื่อง อย่างเช่นขายตรงยอดเข้าเป้าอะไรแบบนี้และอาจที่จะได้รางวัลอาจจะได้เงินค่าชดเชยต่างๆเกิดขึ้นแต่มาจากฝีมือมาจากการทำงานของคุณที่คุณต้องมีความกระตือรือร้นงานที่คุณสามารถทำคนเดียวก็ได้นะคะไม่จำเป็นต้องทำร่วมกับใครก็ได้คุณมีภาวะของความเป็นผู้นำค่อนข้างสูงสำหรับบางคนอาจที่จะไม่ได้โชคลาภที่เป็นเงินทองแต่มีเกณฑ์ของการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้ฉลองความสำเร็จของคุณในช่วงปลายปีนี้เลยก็ได้นะคะไพ่ใบต่อมาได้ไพ่แฮงแมนแฮงแมนก็บอกว่า ไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่ก็ตามถ้าคิดอยากจะเบื่อเอ้ยคุณคิดอยากจะเบื่อถ้าคิดอยากจะเปลี่ยนเบื่อไม่อยากจะทำแล้วมันยังคงเปลี่ยนไม่ได้มันยังคงต้องยังทำอยู่ในรูปแบบเดิมๆในสิ่งเดิมๆที่คุณต่อให้คุณเปลี่ยน สิ่งที่คุณเปลี่ยนมันก็ยังเป็นงานที่เหมือนกับงานเก่างานเดิมที่คุณทำแหละเพียงแต่คุณอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยมันได้เปลี่ยนไปสักนิดนึงแต่พอทำจริงๆมันก็คืองานรูปแบบเดิมน่ะมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปแค่เพียงเล็กๆเล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อยๆเรียกได้ว่าใครที่อยากที่จะเปลี่ยนแบบฉีกไปเลยเอ้ยฉันเคยค้าขายฉันเปลี่ยนไปเป็นอาชีพนักธุรกิจทำอย่างอื่นหรืออ่ะอ่ะอย่างมาดามอย่างเคยเป็น แม่ค้าเปลี่ยนอาชีพปุ๊บมาเป็นหมอดูเลยอันนี้คือเปลี่ยนแบบฉีกแนวไปเลยแต่สำหรับผู้ที่เกิดวันอังคารในช่วงเดือนพฤศจิกายน ต่อให้คุณเปลี่ยนมันก็ยังเป็นแนวเดิมที่คุณทำมันยังไม่สามารถเปลี่ยนแปลงไปเป็นอย่างอื่นได้ย้ำคิดย้ำทำกับสิ่งที่ตัวเองทำนะมันจะประสบความสำเร็จได้ดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมระมัดระวังอย่าไปเฮฮาปาร์ตี้กับเพื่อนฝูงมากเกินไปหรือระมัดระวังเพื่อนฝูงที่เราที่เราสนิทสนมด้วยระวังการที่เรียกว่ามาขอความช่วยเหลือจากเราอย่างเช่นมาขอให้เราช่วยค้ำประกันหน่อยมาขอให้เราพาไปกู้เงินหน่อย ระวังการติดร่างแหอ่ะอย่างเช่นฉันไม่ได้กู้ เขาให้ฉันพาไปอ่ารู้จักใครที่เป็น มาดามเจอมาแล้วนะ เป็นลูกค้ามาดามเมื่อก่อนเนี้ยมาดาม ขาย สมัยก่อนมันมีหวยหวยบนดินใช่ไหมลูกค้าเนี่ยจะซื้อเป็นประจำ ซื้อเป็นประจำจนกระทั่งมาสนิทกับเราอยู่ดีๆวันดีคืนดีโทรมาหาเพราะเขาเขามีเบอร์โทรเราเพราะว่าเขาจะโทรมาจองเลขเราว่าเออเอาเลขนั้นเลขนี้อะไรเงี้ยอ่ะ โทรมาหาพอจะรู้จักไหมว่าที่ไหนเขาปล่อยกู้เราไม่เคยไม่รู้จัก ต่อให้รู้จักเราก็ไม่บอกและที่สำคัญเราไม่เคยกู้ใครเพราะฉะนั้นก็เลยบอกไม่รู้จักเราก็ไม่เคยกู้ใคร แนะนำให้หน่อยสิพาไปให้หน่อยสิอะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าสมมติเราพาไปอ่ะเราเรามีแหละว่าลูกค้าเราที่มาซื้อของอ่ะเขาปล่อยเงินกู้ แต่ถ้าเกิดเราพาคนเนี้ยเขาไม่รู้จักกับคนที่ปล่อยเงินกู้เพราะฉะนั้นคนที่ปล่อยเงินกู้เขาจะอยู่ดีๆเราพาไปแล้วเขาก็ไปกู้กันเองไหมเขาก็ต้องเอาเราเป็นคนค้ำประกันเพราะเราเป็นตัวกลางที่พามามันจะเดือดร้อนดังนั้นระมัดระวังนะมันจะมีในลักษณะแบบนี้ว่าคือเขาไม่รู้จักในหน้าเงินกู้แล้วเราอ่ะเกิดบังเอิญเรารู้จักถึงเราไม่กู้ก็จริงแต่บังเอิญเรารู้จัก แล้วเพื่อนบอกแนะนำให้หน่อยสิถ้าเราแนะนำไประวังติดร่างแหของการที่เรียกว่าเขาจะต้องเอาเราเนี่ยเป็นตัวที่เราเป็นคนชักนำมาแล้วเกิดเพื่อนไม่ผ่อนขึ้นมาเนี่ยคนเดือดร้อนจะเป็นตัวเราระวังการไปค้ำประกันไม่ว่าจะเป็นการเงินกู้ไม่ว่าจะเป็นการผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนอะไรก็ตามคุณจะติดร่างแหไปด้วยนะคะ ไพ่ใบต่อมาได้สี่สี่ถ้วยสี่ถ้วยบอกถึงการที่เรียกว่า เอ่ออย่าเอาตัวเราไปเปรียบเทียบกับใครนะคะ เรา พยายามทำในสิ่งที่เราทำให้มันเกิดความชำนาญอย่าเอาตัวเราไปเปรียบเทียบว่าโอ๊ยคนนั้นเขาดีกว่าเราคนนี้เขาดีกว่าเราทำไมเราได้แค่นี้ทำไมเรายังอยู่แค่นี้เราคิดซะว่าในสิ่งที่เราทำทำอย่างมีความสุขย้ำคิดย้ำทำอย่างมีความสุขแล้วเมื่อเราเกิดความชำนาญแล้วคุณจะสำเร็จแล้วคุณจะได้ดีมากกว่าคนอื่นซะด้วยซ้ำไป ไพ่ใบต่อมาได้ไพ่ Lover Lover ในที่นี้ต้องบอกว่าผู้ที่เกิดเอ่อวันอังคารนะคะสำหรับคนโสดเนี่ยเอาจริงๆแล้วมีเสน่ห์ตั้งแต่ต้นเดือนมาเลยนะคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์เป็นคนที่พูดเก่งคุยเก่งใครอยู่ด้วยใกล้ๆเนี่ยจะหลงคารมคุณเป็นการที่เรียกว่าเราไม่ได้ไป ใช้คารมเป็นต่อรูปหล่อเป็นรองอะไรเหมือนอย่างที่ว่าอย่างนั้นแต่คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ในด้านการพูดจึงมีคนเข้ามาแต่ถ้าเอาถ้าบางคนไม่ต้องการที่จะไปบริหารเสน่ห์เกี่ยวกับเรื่องความรักแบบเชิงหนุ่มสาวคุณก็มีเกณฑ์ของการที่เรียกว่าจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนคุณหรือว่ารักใคร่เมตตา ส่งเสริมคุณได้ทำให้คุณมีความสุขในการทำงานผลักดันคุณได้อาจจะเป็นการช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนแบบลับๆไม่ได้เปิดเผยไม่ได้แสดงความชัดเจนออกหน้าออกตาให้คนอื่นรู้มากจนเกินไปเป็นช่วงที่มีเสน่ห์สำหรับผู้ที่เกิดวันอังคารเพียงแต่ว่าต้องพอใจกับสิ่งที่ตัวเองได้รับอย่าเอาตัวเราไปเปรียบเทียบกับใคร บางครั้งบางทีเราก็ได้รับความรักอย่างเต็มที่แล้วนะ แต่เราไปมองคนอื่นว่าอุ้ยทำไมเขาคนนู้นคนนี้เขามีคนรักมากกว่า หรือเขาเขาเวลาความรักที่เขาได้รับทำไมเขาดูดีจังไม่ต้องไปเทียบกับใคร เราได้แค่ไหนพอใจแค่นั้นพอนะคะ ไพ่ใบต่อมาอัศวินดาบ อัศวินดาบบอกถึงการที่เรียกว่าในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ผู้ที่เกิดวันอังคารเองมีความกระตือรือร้นในด้านการทำงานต้องสูงมากเลยทีเดียว คนที่จะรักใคร่เมตตาคุณเขาจะรักใคร่เมตตาคุณ เพราะคุณเป็นคนที่มีความกระตือรือร้นในด้านหน้าที่การงานนะคะ เป็นคนที่ทำงานเอาจริงเอาจัง หนักเอาเบาสู้เรียกว่าพร้อมสู้พร้อมลุยกับทุกๆอย่างเลย เพราะฉะนั้นจะมีคนสนับสนุนคุณแน่นอน แต่ถ้าคุณทำเป็นเรื่อยๆเฉยๆไม่เอ่อ เรียกว่าทำงานแบบเช้าชามเย็นชาม อันเนี้ย รับรองได้เลยว่าไม่มีคนผลักดันสนับสนุนคุณแน่ไพ่สรุปใบสุดท้ายบอกราชินีดาเอ่อราชินีไม้เท้า ราชินีไม้เท้าเขาบอกว่าคุณเป็นคนค่อนข้างดื้อรั้นเอาแต่ใจตัวเอง พูดไม่ค่อยฟังเท่าไหร่ เป็นคนเชื่อมั่นในตัวเองสูง แต่ก็เป็นคนของก็เป็นคนที่มีภาวะของความเป็นผู้นำนะ พูดเก่งคุยเก่ง มีวาทศิลป์ในด้านการพูด เป็นคนที่มีเสน่ห์คนหนึ่งเลยทีเดียว เพียงแต่ว่านิสัยดื้อรั้นไม่ฟังใครต้องแก้ไขบ้าง บางครั้งบางทีเราอย่าเชื่อมั่นตัวเราเองมากเกินไป การผิดพลาดมันออกมันอาจจะเกิดขึ้นได้จากคนที่มีความเชื่อมั่นตัวเองค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นบางทีเราอาจจะฟังคนนู้นคนนี้พูดไว้บ้างว่าเออเขาเตือนนู่นเตือนนี่นะ แต่เราไม่จำเป็นหรอกบางคนฟอร์มเยอะไงรักษาฟอร์ม ถ้าใครพูดเตือนปุ๊บแล้วเชื่อเนี่ยแปลว่าโอ้ก็ไม่เก่งอะสิก็ไม่แน่จริงอะสิก็ถ้าไม่มีคนเตือนก็ไม่มีทางตัดสินใจได้ดีแบบนี้ อย่าไปคิดแบบนั้น บางทีถ้ามีคนเตือนเราเรารับฟังไว้บ้าง แล้วมาเอาเก็บมาคิด แล้วมารวบรวมกับเหตุผลของตัวเรา แล้วมันจะหาหาจุดกึ่งกลางให้เจอ แล้วจะทำให้คุณเนี่ยป้องกันตัวเองได้ดี อย่ามองโลกในแง่บวกจนเยอะเกินไป และก็อย่ามองโลกในแง่ลบจนเยอะเกินไป ต้องเอาทั้งบวกทั้งลบเนี่ยมารวมกันนะคะ คนที่มองบวกเกินไปนะ คุณจะถูกหลอกง่าย เพราะอะไรก็ดูดีไปซะหมดทุกอย่าง คนที่มองลบมากเกินไป คุณก็จะเป็นทุกข์ เพราะคุณจะหวาดระแวง คุณจะป้องกันตัวมากซะจนกระทั่งกลายเป็นว่าคนที่จะเข้ามาเนี่ย เขาจะมีความรู้สึกว่าโอ้ยมันจะกลัวอะไรซะจนขนาดนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นมันจะต้อง มีจุดกึ่งกลาง มีจุด balance บ้าง ไม่ใช่กลัวจนเกินไป แล้วก็ไม่ใช่อ่อนจนเกินไปนะคะ จบคำพยากรณ์สำหรับผู้ที่เกิด เอ่อวันอังคารอ้อเดี๋ยวก็เตือนนิดนึงสำหรับสุขภาพของผู้ที่เกิดวันอังคาร ระวังเรื่องการเอ่อน้ำในหูไม่เท่ากัน ความดันต่ำเลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอ ออกซิเจนไปเลี้ยงสมองไม่พออาจจะลุกขึ้นมาแล้ว วิงเวียนหน้ามืดเป็นลมหรือว่าบ้านหมุนเกิดขึ้นได้ ระวังเกี่ยวกับระบบน้ำในร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นน้ำเหลือง ไม่ว่าจะเป็นระบบเลือด ไม่ว่าจะเป็นระบบฮอร์โมนต่างๆ ถ้าเป็นผู้หญิงก็ระวังเกี่ยวกับเรื่องวัยทองนะคะในถ้าเป็นช่วงวัยทองก็จะมีการแปรปรวนของเรื่องฮอร์โมนเกิดขึ้น ระวังการที่เอ่อเกี่ยวกับระบบน้ำอย่างเช่น เรื่องกระเพาะปัสสาวะ กระเพาะปัสสาวะอักเสบ ท่อปัสสาวะอักเสบ เอ่อ ระบบน้ำอย่างเช่นโรคไตนะคะ เบาหวานอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ต้องระมัดระวังถ้าใครมีกรรมพันธุ์ไปเจาะเลือดตรวจสุขภาพซะ จบคำพยากรณ์แล้วค่ะ ใครที่เข้ามาใหม่ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดาม แชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานและเป็นค่าครูให้กับมาดามด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ